ได้ไหม
เฮ้ยไม่สวยดิ
อ๋อไม่ได้หมายความว่าให้เธอสวย <laughs> ก็พาเธอมาทำสวยเธอไม่สวยได้ยังไง
เอาอาย แพงๆอ่ะ
อันยองเซโย
한국말 알아들으시나?
หืม
아니, 말 알아들으시나?
จะลาอันเดจะลาอันเด
손상이 돼 있 어 서
อ๋อแล้วมันเป็นแตกๆจังซี่ซอยออกบ่
อ๋อโอเคโอเค
그래서 매직을 하게 되면 여
นี่
อ๋อ
기는 이제
อ่า
손상이 많이 있어서 얘 가 조금 손상이 갈 수
อืม อ๋อ 조금
นี่หน่อยนึง
พอโอเค
มันแตกนี่เห็นไหมนี่แตกปลายนี่เพราะว่าถ้าโดนน้ำยืดแล้วมันจะพัง
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
이런 건 어쩔 수가 없어요.
อ๋อ조금พอ
โอ้ยข่อยก็บ่ค่อยรู้ภาษาปานใดนะคะข่อยก็มั่วไปค่ะ โอ้ยเราก็ถามปานกูรู้เรื่องสู ร้านสวยมากเลยค่ะร้านเสริมสวยสวยมากคนตัดก็สวยคนทำก็สวย
อย่าไม่อาย
โอ้ระยะ100 เมตรไม่เห็นหน้าปุ้ยเลย
อ๋อดีมาก
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่คุณพี่วราพร มาร้านเสริมสวยที่เกาหลี สวยมากร้านสวยมากเลยไฮโซมากเลย
อืม
พาเพื่อนมายืดผม ก็ประมาณแสนวอเอ้ย10,000ก็100,000นะคะ ที่นี้เขาจะเรียก10,000ชิปมานอนก็100,000เป็นเงินวอน เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ เท่าไหร่วะ
2,500ต่ำสุด
ประมาณนี้นะ
อืม
60,000 6,000
2,700 2,500 ถ้าคิดเรทเต็มก็3,000
อืม ช่างก็สวยนะคะ ได้ยินไหมเนี่ย ใส่หูฟังนี่ได้ยินไหมเนี่ย ไมค์มันออกเปล่าไม่รู้ ต้นไม้ก็สวยร้านก็สวย กำลังเข้าสู่ขั้นตอนนะคะ เขาก็จะพรมน้ำ ตามปกติแล้วเขาไม่สระใช่ไหม
บ้านเราต้องสระก่อนเอาพิซซ่าเอาอะไรออกก่อนแต่อันนี้ไม่รู้
อืม อันนี้เขาก็พรมน้ำแล้วก็ใส่ครีมอะไรก็ไม่รู้ น่ารักมากเลยค่ะ ช่างก็น่ารัก รองเท้าแอปเปิลมากเลย ช่างสวยค่ะ ร้านสวยเนาะ ปกติปุ้ยยืดเท่าไหร่
ถ้าเดิม
แฟน นี่ก็เลทปกติแล้วมั้งเนาะ ดอกไม้สวยนะคะ นี่คือดอกไม้จริงค่ะ ดอกไม้จริง สวยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาทำสวย นั่งอยู่มุมนู้นนะคะ ร้านก็สวยมากเลย คนทำก็สวย โอ้ย ถ้ามีร้านอย่างนี้สักร้านเนาะ
โอ้จะต้องตัดไม่ได้ตัดผมเลย ที่เราก็ตัดเลย ไม่ได้ตัดเลย
อะไรนะ
คิดว่าเขาจะตัดไม่ได้ตัดลงยายืดเลย
แสดงว่าเขาจะยืดก่อนตัดเปล่า
อืม ไม่ได้ตัด ไม่ใส่น้ำยา
ไม่รู้อ่ะ เราตอบตกลงไหมล่ะเมื่อกี้นี่นะว่าเออตัด เราก็ว่าเราก็บอกอยู่ว่า สงสัยเขาจะยืดก่อนตัดมั้ง เออไม่เคยยืดผมอ่ะ เคยแต่ดัดผม คนผมตรงก็อยากทำผมหยิก คนผมหยิกก็อยากผมตรง คนอ้วนก็อยากผอม คนผอมก็อยากอ้วน โอ้ย คนดำก็อยากขาว คนขาวก็อยากดำ มันมีความพอดี มนุษย์ขี้เหม็น เอียงก็ไม่ได้ หน้าหนาวแล้วรังแคก็จะขึ้น เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะว่า โอ้เขาใส่น้ำยายืดแล้วเว้ย
อืม
และเขาลงครีมรองพื้นก่อนเนาะ บล็อกไว้ปะ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญในการยืดผม ปีละครั้งเปล่าหรือปีละ2 ครั้ง
ปีละครั้ง
เขาน่าจะทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงอะเขาอ่ะน่าจะทิ้งไม่นาน
แล้วแต่ตัว ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงถึงชั่วโมงแล้วแต่
เพราะว่าผมตัวเองอ่ะมันหยิกแค่ข้างบนไง
เออถ้าแล้วแต่ผมเนาะถ้าผมมันไม่นั่นนะ ไม่ได้ทำใหม่ตั้งแต่นั่นมันก็ประมาณนั้น
อืมใช้เวลาไม่นานมาก แค่นี้นะคะ โอ้ย หน้าแล้วเนี่ย บ๊ายบาย